อันไหน
เวอร์ชันเนี้ยเป็นเวอร์ชันที่ทำให้เราเนี่ยตกโดนตกเต็มๆเลย
แล้วเราค่อยนับหนึ่งถึงสาม
ตึ๊ด
ชูยัง
ชูละ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนก็พบกับเบลอีกแล้วนะคะในช่อง Bellie Belle ค่ะวันนี้นะคะเราเข้าวงการแล้วค่ะวงการอะไรคะวงการอะไร
วงการ art toy
art toy นะคะ
art toy
art toy แล้วน้องที่เราจะมา unbox วันนี้นะคะก็คือ
Molly Space ครับ วีหนึ่งอ่า
เป็นเวอร์หนึ่งนะคะเป็นเวอร์หนึ่งนะคะซึ่ง เราเข้าวงการครั้งแรกไม่เคยมีเลยสักตัวเดียวนะคะก็คือตัวแรกเปิดมาก็คือต้องจัดทั้งทั้งกล่องเลยนะคะต้องมีให้ครบทุกตัวเราไม่มีตัวเดียวไม่ได้นะคะเพราะว่าตอนเนี้ยเวอร์สองมันจะมาแล้วก็ต้องเก็บเวอร์หนึ่งให้มันครบเลยทีเดียวนะคะแต่ก็ไม่รู้นะว่ากล่องเนี้ยเราจะได้ตัวเอ่อ
ใช่ ตัวพิเศษไหมอืม
Secret หรือเปล่านะคะก็มาลุ้นกันพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนแรกก็คือแบบว่าเข้าวงการเนี้ยเพราะว่าน้อง Crybaby นะคะเข้าไปดูแล้วคือตอนเนี้ยราคาพุ่งแบบพุ่งปี๊ดเลยพุ่งทะยานมากๆค่ะก็เลยแบบ ดูแล้วก็พอเลื่อนไปเลื่อนมาทุกคนเลื่อนไปเจอน้องมอลลี่ซึ่งน้องมอลลี่ก็คือน่ารักมากซึ่ง ไอ world เนี้ยมันเป็น world ที่เป็น space เนาะเป็นแบบอวกาศซึ่งน้องจะใส่ชุดแบบเหมือนนักอวกาศแล้วก็แบบมีหน้ากากอะไรเงี้ยมันน่ารักมากแล้วไปดูแบบเวอร์ชั่นเก่าๆอ่ะ อันอื่นอ่ะก็คือแบบเฉยๆนะเรารู้สึกว่าน้องมอลลี่ก็น่ารักแต่มันไม่ถึงกับทำให้เราโดนตกอ่ะแต่เวอร์ชันเนี้ยเป็นเวอร์ชันที่ทำให้เราเนี่ย ตกโดนตกเต็มๆเลยแล้วก็คือน้องคลายก็พักไว้ก่อนนะเพราะว่าราคาสู้ไม่ไหวจริงๆนะคะอันเนี้ยก็คือแบบใกล้เคียงนะคะใกล้เคียงแต่ว่าพอได้แล้วน้องก็คือน่ารักมากๆเราเป็นมือใหม่เนาะเพิ่งเพิ่งแกะน้องครั้งแรกเพิ่งเล่นน้องครั้งแรกเลย
นี่ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวก่อน
ก็ เดี๋ยวเราเรื่องได้อยากแย่งพูดเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆช่วยดูนะคะว่ามันปลอมหรือแท้ถ้าเกิดปลอมเนี่ยก็บอกนิดนึงถ้าแท้ก็ก็ก็พิมพ์มาได้นะเออปลอมหรือแท้เนี่ยบอกได้เลยนะคะซึ่งเราก็ศึกษาของปลอมมาเหมือนกัน
เนี่ยก็ ก่อนที่เราจะเปิดเนี่ยเราเจอที่เขาแยกกันอะแท้ปลอมแท้ปลอมโหเต็มไปหมด
ใช่ขนาดเออขนาดร้านร้านที่เขาแบบมีตู้ที่เซ็นทรัลเวิลด์มีหลายสาขามากคือเขายังแบบ เออมันยังปลอมเลยนะเพราะว่าเพราะว่าเขาอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าของที่เขาได้มาปลอมเขาก็คงรับมาจากในแหล่งที่น่าเชื่อถืออะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราก็กลัวมากว่าอันเนี้ยมันจะปลอมหรือเปล่าแต่ดูสติกเกอร์อะไรตรงกล่องอะไรเงี้ยก็คือเป็นแบบเป็นแบบเขาบอกว่าสติกเกอร์ตรงนี้มันจะเป็น
เออ
พี พี ใช่ไหมก็คือตอนนี้มันก็เป็น พี พี นะเออทุกอย่างโอเคแบบ ดูดูไม่ปลอมอ่ะแต่เดี๋ยวเราไปเช็คข้างในอีกทีตัวน้องแล้วก็ตัวการ์ดด้านในนะคะอันนี้เราจะแกะให้ดูนะคะว่าเราจะได้ตัว Secret หรือเปล่าเราจะมีโชคทางด้านนี้หรือเปล่านะคะ ทะเด นี่ค่ะในกล่องนะคะก็จะมีเก้าตัวนะคะ เราจะเริ่มกล่องไหนดี
ขอเปิด
เอาเปิดแล้วโอเคโอเคได้ได้
อ่าขอประเดิมเดี๋ยวกล่องไว้นี่แล้วกันเอาอันกลางก่อนเลย มาฮะ อ่ามาครับตัวแรก นี่ฮะ โดนการ์ดนะ
อุ้ย
ออกการ์ดอยู่ในนู้น มาฮะตัวแรก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าว่าเราจะได้ตัวอะไร หนึ่ง สอง
เห็นเท้าเห็นเท้าน้อง
เฮ้ยอะไรวะ
เห็นเท้าน้อง
เดี๋ยวเห็นการ์ด
ไม่เท้าเห็นเท้าน้องเท้าน้องเท้าน้อง เท้าน้อง
ก็ดึงไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวขอทายก่อนขอทายก่อน
เห็นเป็นสีอะไร
ฉันว่าแคนดี้
เอานะ
ฉันว่าแคนดี้เห็นเท้าสีชมพู
หนึ่งสอง
เฮ้ย
อุ้ยทอฟฟี่ทอฟฟี่
เฮ้ย อ๋อ
น้องทอฟฟี่นะครับ
อ๋อ
เฮ้ย
อุ้ยไหนไหนไหน
นี่อ่าโชว์โชว์กล้องก่อนเดี๋ยวจะขอดูรายละเอียด
นี่ค่ะเห็นไหมอ่ะ เห็นหรือเปล่า ปุ๊บ โฟกัสไหมอ่ะ นี่น้อง นี่ ฮ่าน่ารักอ่ะ อันนี้เท้าน้องเท้าน้องตัว Pop Mart อ่ะอ๋อโชว์ยังไงตัว Pop Mart ตรงตัวโอมันจะเป็นแบบไม่กลมอ่ะ
จริงเปล่าดูเห็นแล้วใช่ปะ
เห็นแล้ว ใต้ตาน้องก็คือจะไม่ได้ดำเกินไปอ่ะจะเป็นแบบเป็นพอดีถ้าเป็นของปลอมอ่ะใต้ตาน้องจะแบบ ลึกและดำเกินอะเข้าใจไหมทุกคนอันเนี้ยไม่อันนี้ไม่
เย่
ตัวนี้จะเป็นอะไรนะ เราจะไปแบบเร็วๆเร็วๆ เร็วๆเร็ว
มาฮะ
ๆเฮ้ย
เริ่มเริ่มคล่องแล้ว
เฮ้ย
สีขาวเปล่า
อ่ะทำไมทำไมทำไมนี่มันไม่ไม่โชว์เท้าอ่ะ
สีขาวเปล่า แคนดี
ไอ้น่ารักอ่ะตัวนี้น่ารักอ่ะ
้ ใช่ไหมเอ้ยเจลลี่ตัวนี้เจลลี่
ว้าว
ตัวนี้คือน้องเจลลี่
อุ้ยน่ารักอ่ะมันเป็นแบบใสๆข้างใน
รอบนี้
แกะเลย
Little Panther ไป
แกะเลยแกะเลย
แกะเลยครับเราไปกันเร็วๆแล้วฮะ อันไหน
โคตรสวย
Instinct Toy เหรอ
โคตรสวยเลยอ่ะ
Instinct Toy ปะ
ไม่รู้ค่ะชื่ออะไรอ่ะ
ใช่ใช่ใช่นี่อันนี้คือ Instinct Toy ใช่เปล่าวะอ่านถูกปะ Instinct Toy มันเป็นตัวอยู่ในนี่
อุ้ยน่ารักมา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 กอุ้ยตัวนี้น่ารักมากมา
แล้วตัวนี้มีความพิเศษตัวนี้มีความพิเศษจ้า
ก อุ้ย
มีของเล่น
แล้วน้องแปะได้ปะเนี่ย
แปะได้แปะหลังหัว
จริงเหรอเป็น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 เลยเหรอ
เป็นแม่เหล็ก แม่นน่ะโชว์โชว์หน่อย ระวังชนน้องตัวนู้น
นี่คือ นี่นะ ตึ๊บอุ้ย เอเลี่ยนแปะหัวน้องไว้เลยอย่างนี้เลยน่ารักอ่ะ
กันฮะ ไป เดี๋ยวจะจับก่อนหัวหรือขา
หัว หัว
หัวหัวหัว อ๋อหนึ่งสองสาม คริสต์มาสเหรอของฉันเป็นไอ้นี่ Little Panther ใช่ป่ะ Little Panther เออ
อุ้ยอันนี้ก็น่ารักอ๋อเสียงเป็นไรอ่ะ โท <coughs> ษนะ <coughs> นี่
นี
ตัวที่สี่
่ ตัวที่ห้า
เอ ไหนขอดูแลหน่อยดิหน้าตาเป็นไงอ่ะ ขอจำหน่อย
ไม่มีให้ดู สีขาว
สีขาว
ใช่ ขาวแขนแดง
ขาวแข็งแรง พี่ได้แลแน่เลยเมื่อกี้เห็นการ์ดมันไม่ทอง
ปอนบ๊อบมาปอนบ๊อบ
ตัวนี้คือตัวคือตัวนี่เห็นเท้ามันมาว้าวว้าวว้าวว้า
สปอนบ๊อบ
วแบบตัวที่เธอชอบนี่
เออ
งับ เปิด ติ้ง
น่ารักตัวนี้น่ารัก
หลับตา หลับตาจะเห็นอะไร
แขนหัวขาว หัวขาวชุดขาวแขนแดงแค่นั้นเอง
ไม่ใช่
เฮ้ย ท็อฟฟี่อันนี้แคนดี้แคนดี้ตัวนี้แคนดี้
อุ้ย อุ้ยน่ารักอ่ะ
แคนดี้จะคล้ายๆตัวนี้
แคนเออแคนดี้จะคล้ายๆตัวนี้ตัวนี้ชื่ออะไร Instinct Toy อุ้ยอันนี้ก็น่ารักเป็นสีม่วงแบบพาสเทลแบบ
Instinct Toy อืม
อุ้ยน่ารักอ่ะ มอลลี่แคนดี้ค่ะ
เท่ากับว่าก็จะเหลือ อ๋อเหลือ watermelon เหลือน้องแตงโม กับอันนี้
Watermelon
ขอลุ้นก่อนนะทุกคน เฮ้ย เหมือนจะแลว่ะ
แกกลิ่นเขารู้ด้วยเหรอ
สีดำอะ แลไม่มีสีดำนะ เหมือนจะเป็นแตงโม
ว้าว watermelon
น่าจะเป็นน้องแตงโม
ว้า
แตงโม
วจริงๆด้วยน้องแตงโม watermelon นะฮะ จิต watermelon ตัวสุดท้ายแล้ว
อย่าเห็นการ์ดก่อนนะ
ตัวสุดท้ายแล้ว
ได้เถอะ กล่อง
เห็นไหมเนี่ยแอบเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็น
พิสแฮริงหรือ ตัวแล ตัวแลเขาชื่อน้องเอิร์ธน้องลูกโลก
น้องเอิร์ธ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 
ถ้าเกิดถ้าเกิดสีขาวอ่ะใช่แต่ถ้าเกิดหลายๆสีอ่ะก็คือไม่ใช่
น้อง น้องเอิร์ธจงมาสถิตอยู่ที่กล่องนี้ หมดลุ้นเลย ตัวอื่นไม่ลุ้นนะไม่ลุ้น
ลุ้นลุ้นที่กล้องเลยเปิดโชว์กล้องเลยโชว์กล้องเลยโชว์กล้องเลย
ลุ้น ให้ให้เราเราสองคนหลับตาแล้วให้คนดู
อ่ะได้
เราหลับตา
แล้วเราค่อยนับหนึ่งถึงสาม
ตึ๊ด อ่ะ
ชูยัง
ชูละ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
<laughs>
จะโชว์ด้านนี้ด้วยนะโอ้ย
ตัวนี้ชอบตัวนี้
ตีนและนี่นะคะก็คือน้องมอลลี่ Space World หนึ่งของเราค่ะ แต่ไม่มีตัว Secret นะคะทุกคน แต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็คือน้องก็มาครบเก้าตัวนะคะ
ก็เดี๋ยวถ้าจะมี วี สอง ไหมหรือจะมีตัวไหนมาเพิ่มไหมเดี๋ยวว่ากันอีกที
ใช่ อันนี้คือเป็นกล่องแรกเป็นจุดเริ่มต้นของการเอ่อมี art toy เป็นของตัวเองนะคะ ปกติเนี่ยก็คือถ้าไปตามห้างนะ คือมันจะมีให้กดเป็นเอเป็นกล่องๆใช่ป่ะ
ใช่ใช่เป็นตัวตัว
ไม่ให้กด ไม่ให้กด จะกดตัวหนึ่งไม่ให้กด แล้วตอนนี้เป็นไงคะ ซื้อทั้งกล่องเลยค่ะ
ยกแพ็คไปเลย
ยกกล่องไปเลยเก้าตัวไปเลยทีเดียวไม่มาสุ่มอะไรให้มันวุ่นวายนะคะเก้าตัวไปเลย เราสุ่มเนี่ยคือเก้าตัวเนี่ยเราเราก็สุ่มนะ เราสุ่มเอ่อ secret ไง
ใช่
เออ อันนี้ไม่ได้สุ่มได้อยู่แล้ว แล้วเราสุ่ม secret นะคะ ซึ่งไม่ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ อันนี้เป็น อี พี แรกนะคะ เปิดกล่อง Art Toy นะคะจะมี อี พี ที่สองหรือเปล่า เราติดตามชมนะคะ แล้วก็ถ้ามี อี พี สองเนี่ย จะเป็นมอลลี่หรือเป็นตัวอื่น
ใครเบียร์
เออคายเบบี้อาจจะใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวเราติดตามชมนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Okay, let's go.